เย็นเหงือก บิงซูบอกมาม่าหนูเย็นเหงือกนะ มาม่า มะม่วงมันเย็นเหงือกมากเลยอ่ะ อืม มะม่วงน้ำดอกไม้สุก ปั่นละเอียด แช่ฟรีซเอาไว้ให้เย็นๆ หอมหวานเย็นชื่นใจไหมคะอุ้ยหอมหวานเย็นชื่นใจมากบิงซูชอบมากเลย เย็นเหงือกดี แก้ปวดเหงือก ฟันกำลังขึ้น ฟันหน้ากำลังขึ้นแล้วอืม หอมหวานเย็นชื่นใจไหมคะ กินแต่นมอุ่นๆ ข้าวอุ่นๆมาเยอะแล้วหนูลองมะม่วงสุกหอมหวานเย็นชื่นใจบ้างดีกว่า ไหนมามาชิมหน่อยสิอร่อยไหม อือหือ